อันนี้ไอ้แมวแกะมาให้เรียบร้อยค่ะเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มีทั้งกุ้งนึ่งพี่น้องแล้วก็กุ้งสดค่ะซั่วใส่สตอขนมจีนเส้นบะคุงแถมมานิดหน่อยเอาซ่อมกับซ่อนไปใส่ ยิบมาแล้วคือบ่เอามานำบัดทีนี้โอ้ยโซโลเซเลครับพี่น้องตำหน้าตำหลังค่ะบอคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไอ้แม่ เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเส้นขนมเส้น ความ เส้นแซ่บแซ่บพี่น้องเหนียวเหนียว กุ้งหวานหวานพี่น้องหืมกุ้งเบิ่งใส่เบิ่ง อุญุอายะเป็นพุ่มเป็นพ่วงเลยพี่น้อง อันนี้ไอ้แมวแกะมาให้เรียบร้อยค่ะเนี่ย ไส้นี้แกะมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ เห็นน้ำมันอยู่บ่มึงเจ้าเพิ่นน่ะอันมื้อนี้วันต่ำบ่ค่อยจี๊ดจ๊าดทอซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม สตอ อืม เป็นขนมเส้น นัวบ่นัวแต่ว่าความเผ็ดความเผ็ดลดลงกันพี่น้องแล้ว เพราะพี่น้องเพิ่นก็อยากให้กินแบบได้กินเผ็ดหลายกินเผ็ดหลายซั่น อืม อืม ตัวใหญ่แฮง บาย <laughs> ได้ยินเสียงฝนบ่ บรรยากาศฝนตกตกพี่น้อง อืม ออกขมๆพี่น้องสตอมื้อนี้บ่มัน มันอ่อน ไอ้แม่ว่ามันเป็นตาฮักว่าซั่นนะ ว่า ตัวนี้หัวมันขาด บางไอ้แม่เราแกะ อืม สำคัญ แค่ออกพี่น้อง อืม ตำบ่เผ็ดมันก็ บ่ได้ฮูฮีเนาะพี่น้อง มัน กุ้งสุกนี่แซ่บกว่ากุ้งสดเด้พี่น้องเนาะ อืม อืมมาหกแถมง เดี๋ยวพี่น้อง ให้ดีๆก่อน อืมอืม อืมเป็นพอดีเลย บ่หน่อยบ่หลายนะ อืม โอ้ยกินจนสิหมด มันจะไปไสมาไสดิพี่น้อง อืมแบบครับ บ่อิ่มพี่น้อง <laughs> ซิมตำบักหุ่งบ่แมว ซิมบ่ บ่ซิมจักคำติ บ่เผ็ดเด้กินบ่ อืม มันมันกินได้หรือเป็นเฮ็ดหน่อยพี่น้อง คือเป็นหมดๆหรอแม่ หมดพี่น้อง อืม อืม กินสตอท้องอืดขนาดที่พี่น้อง มีลมไหม ตดประสัน สิไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บแห้งมื้อนี้ ตำ พ่อพี่น้องเพิ่นว่าอย่ากินเผ็ดหลายอย่ากินเผ็ดคักหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงมันก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็ลองตำ เผ็ดบ่ กะเผ็ดแต่ว่าแฮ่งบ่เป็นเผ็ดทอสุเทือพี่น้องบ่ได้เผ็ดหูหลูบทอสุเทือเนาะก็กำลังแซ่บนะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะ ที่เขามาสนับสนุนเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ฝากไปอีกหนึ่งช่องทาง เนาะ แฟนเพจ Facebook WernWoei Family แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ตรงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกเทื่อนึงค่ะไปแล้ว